สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับผมเอาคลิปนี้พ่อบินเดี่ยวโทรหาด่วนเลยครับผมครับพ่อบินเดี่ยวโทรหาด่วนครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้ครับผมพอกับวางเลขบนให้พี่น้อง FC แล้วเด้อครับผมครับ คลิปนี้พอจะมาแก้ไขตัวเลขบนนิดหน่อยเด้อครับผมครับ เพราะว่าที่คุยกับพอนอกรอบครับพี่น้องเนาะพอกับ จริงๆพอมีสูตรหลายมากครับผมตั้งแต่ที่เพิ่น บวชอยู่วัดครับผมแล้วก็ เพิ่นก็เลยไปเอาสูตรอยู่ วัดที่เพิ่นอยู่ครับพี่น้องเนาะเอามาแล้วก็มาวิเคราะห์คักแล้วบัดนี้ ตัวเลขครับผม อันนี้คืองวดว่าหันได้อครับพี่น้องนี่เขาสามตัวแตกครับ แล้วก็ ที่คลิปให้ล่าสุดครับผมครับนี่คลิปล่าสุดเลยครับพี่น้องเนาะ คลิปล่าสุดของ งวดนี้แหละครับผม พอจะมาเปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อยได้ครับผมครับ อาจจะอยู่ในกลุ่มนี้ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนหลัก จังได้ลองไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับผมในคลิปนี้ กับพ่อบินเดี่ยวครับผม ครับแล้วก็ไป ฟังข้อมูลนำกันกับพอวิเคราะห์เลขความเป็นไปได้ครับผมครับพอบอกกับเขามาเชียร์ว่า ตามพอไม่ผิดหวังครับผมในงวดนี้ เอา ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะเลขบนของพ่อบินเดี่ยวครับผมชุด ปรับปรุงก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อบินเดี่ยวก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับก็มาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้องครับ เอามี อีหยังเด็ดๆครับพี่น้องเนาะครับผมก็มานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผมครับพอเปลี่ยนแปลงตัวเลขจังใดก็มาเบิ่งกันในคลิปนี้ครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพอกันเลยครับ พ่อครับ
ครับผม
เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม ครับ
ครับผม
ได้พ่อครับผมสายด่วนมาเลยครับพ่อ
โอ้ยด่วนๆเลยตอนนี้
ครับด่วน <laughs> ด่วนเลยนะพ่อเนาะครับ
โอ้ย
ครับ
บ่มีหยังด่วนเท่าตอนนี้อีกแล้วปันขี้จรวดแล้ว
ครับ คือว่าอยากได้แขนๆเนาะพ่อเนาะอยากให้พี่น้อง FC ได้แขนๆ
แม่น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 
ครับ
เพราะว่าที่ว่าที่โทรด่วนมาเนี่ยคืออยากจัดเลขบนใหม่
อืม
เพราะว่าเพิ่งไปเอาสูตรมามื้อนี้
ครับ
มาถึงตอนเที่ยงแล้วก็ยาวตอนเที่ยงมาใส่จนค่ำนี่สรุปแล้วเบิดทุกสูตรทุกหยังอะแต่ก่อนนั่นเคยใส่เคยหยังมาแล้วมาใส่
ครับ
แล้วมันจากอัน5225มันสิเลื่อนมาเป็น1551
อ๋ออันล่องทวนอันมาครบบนดูพ่อยังคือเก่าบ่
มาครบบนนี่เหลืออยู่1 2 5 0กับ0กับบ่คือต่ำหลายก็เลยตัดออกไปแล้ว
125ได้บ่พ่อ
125เหลืออยู่3ตัว
โอ้โห สามตัวมาครบบน
เลขบ่อยู่ในตำแหน่งที่ว่าเลขบ่หนาลงทุนน่ะมัน7ตัวละเอาออกไปเลย
ครับผม
มันสิเหลืออยู่3ตัวเอง
125ครับผม
แล้วบัดนี้เราก็มาจัดเป็น2ตัวหน่วย10อ่ะ
ครับผม
หน่วย 10มันสิได้12
ตัว
15 25แต่ว่า
12 15 25
ก่อนหน้านั้นที่เราลงไปก็คือ มันได้25เนาะ
ได้25 ที่พ่อเน้น25
25 เลข
52 50 20 22
นั่นแหละนั่นแหละ แล้วที่นี่ มันกลับว่าเลขหนึ่งน่ะสูตรพวกมาที่หลังน่ะมันขึ้นก่อนเลยมันแล่นเลย มันหลายกว่าหนึ่งบัดนี้โอ้หลายกว่าสองบัดนี้
ครับ
แต่ว่าหายังปกติ
ครับหายืนปกติ
หายืนปกติ2กับ1เนี่ยมันมาชิงกันแต่เดี๋ยวนี้มัน1ขึ้นหลายกว่า 2ดับ
ครับ
ดับก็มีแต่ว่าเฮาออกบ่ได้เพราะว่า1น่ะมันเด่นแฮงกว่าดับ แต่ว่า 2เนี่ยคือเด่นตลอดบ่อยู่ในตัวดับ
ครับ อืม
หาเด่น มันสิไปไสแล้วบัดนี้มาเบิ่งสูตรแล้วตำราแล้วถ้ามันออกแบบเนี้ย ลักษณะเก้าแต้มนะ
ครับ
ลักษณะเก้าแต้มมันสิบ่เบิ้ลหน้ากะหาบ
บ่เบิ่นหน้ากะหาบ
พอดีหลักร้อยมันก็สิได้มาอยู่34 34อย่างว่า348ติ3485 3485
หลักร้อยที่พ่อ
แม่น3485แล้วบัดนี้
3485
เลขมันนั้นมันก็ดับไปเบิดแล้วมันก็เหลืออยู่5ตัวเดียว
อ๋อ
มันก็เลยสิมาเปลี่ยน515 551
515 551
551
ครับ
กันจัดใส่เบิดก็คือ3ตัวนี่เฮาหมุนเป็นเลข3ตัวนี่มันสิได้อยู่6คู่ เนาะ
แม่นครับผม512
512 515 525
ครับผม
แล้วก็521 551 552เบิ้ลหน้ากับหาบ
ครับ
ก็คิดว่าแท็กซี่เนี่ย มันสรุปแล้ว จากงวดที่ว่ามันออก812มัน11งวดนี่เนาะ
ครับผม
บ่หลุดอ่ะ
อืม
ไล่ไปบ่หลุดจักเทียหน่วย10นี่มันสิของย่องของย่องของมันอยู่นั่นเลยเข้าตลอดก็ยังพอส่งให้เบิ่งอ่ะ
ครับ
นั่นน่ะตามสูตรนั่นเลย พอมันสิรวมสูตรแล้วมันก็คือส่ำนี้เลขงวดนี้5115 มันจะอยู่ในร่องเดียวกันกับ6336งวดที่แล้ว
ครับ โอ้นี่ครับผม
นั่นละเขาบ่ต้องไปเน้นหลายดอกบ่ต้องไปซีเรียสหม้องอื่น
ครับ
เขาเน้นอยู่คู่นี้พอมื้อนั้นเขาก็ซื้อกันทุนไว้
ครับ
ระหว่าง12 25จังซี้
ถ้าเน้น15ก็จะได้515กับ551ที่พ่อ
นั่นแหละสองคู่นี่แหละคือ551กับ515โอกาสถึงตรงนี้มีมาก
ครับ เอานี่คือ พอไป เอาสูตรมาผสมอีกเด้อครับผมที่ว่าสูตรที่ อยู่หนองบัวแดงที่พ่อ
แม่นอยู่บ้านหนองบัวแดง
ครับ คัดกรองแล้วครับผมบาดนี้ คลิปที่ว่าให้ก้อนหน้านี้เป็น52เด้อครับผม ครับ
สรุปแล้วมันก็ 3ตัวก็อยู่ใน52คือเก่าอยู่
นี่ครับ สรุปแล้ว ครับ มันสิวนอยู่ในนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
512
ถ้าเลขดับทั้ง7ตัวนะอยู่นะโอเคเลยงวดนี้จังได้ก็รับทรัพย์แท้
ครับผม โอ้เหลือ3ตัวมาครบบนครับผม เป็นเลขเบิ้ลพร้อมครับพี่น้องเนาะ เป็นไปได้สูงเลขหาบ
เลขเบิ้ล เบิ้ลหน้า
จะเบิ้ลหนาได้ครับผม
คำว่าเบิ้ล คำว่าเบิ้ลหน้านี่บ่ทันได้เบิ้ลเด้เนาะ เบิ้ลแต่ท้าย
ยั่งเลยครับผม ครับ
<laughs> พอมันเบิ้ลมาตั้งแต่446
ครับแล้วก็ทิมช่วงไปเลยบัด
ทิ้งช่วงมาเลยว่าได้มาหา44นั่นแหละ
งวดนี้ไม่แน่ครับผม ครับ เป็นไปตามสูตรของพ่อก็จะเห็นเหล็กหาบโบหาบกระเบิ้ลหนาเด้อครับผม นี่แหละครับ เอาเก่ามาเชื่อกะ
หมู่
ครับพ่อ
FC หมู่ FC อยู่ทั้งองค์กอยเพิ่นทั้งเชียงใหม่เชียงรายก็มา
ครับผม
2 3 3คันรถมื้อนี้
มาหาพ่อ
มาพี่แล้วมาเพชรบูรณ์
โอ้ครับ FC พ่ออยู่ทางเหนือก็หลาย ครับ
โอ้ยม่วนกุ๊บกันแล้วว่ะ
เจ้าได้หลายเนาะพ่อ
เจ้าได้หลายโอ้ยเขาเรียนนะ
ครับ โอ้เนาะ
เจ้าหนึ่งเขาว่าได้เกือบเดือนได้เกือบล้านพุ่นเลขคู่เดียว
เสียดายครับ ครับผม
เขาย้ำเอาหกหางได้แล้วเขาว่า8บ่อนคือว่าซั่นว่า
บ่เอาแปดเล่นบ่วะ
บ่
แปดดังๆ
หางเดียวเลยเขา เขาได้0เด่น63036นี่แหละ
ครับ เอางวดนี้ยิ่งแคบลงไปอีกเด้อครับผมยิ่งบีบลงไปอีก
บีบปุ้งไปแล้ว
125ครับ ลองเบิ่ง เลขล่างละพ่อครับผม เลขล่าง ก็ติดเก่าอยู่ครับพี่น้องเนาะงวดว่าหัน519ครับผม
เขาท่ายอยู่ตอนนี้นี่ก็เข้ามาตลอดคือกัน
ครับ เอาเดี๋ยวมาตามต่อครับผม
ไล่ไป
ครับ เอา เก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อ
ครับผม
ครับขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวครับผมครับ
ครับโศกๆมันๆ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ พ่อกับตามในคลิปเด้อครับผม เพิ่นไปเอาสูตรมาอีกที่อยู่หนองบัวแดงครับผม ครับ กลับมาคัดกรองแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขนิดนึงเด้อครับพี่น้อง เพราะว่า 1 มาแรงกว่า 2 ครับผม ครับ มาครบบนครับพี่น้อง กลั่นกรองแล้วครับผม ในคลิปนี้สายบน 125 ครับผม มีเท่านี้เด้อครับพี่น้อง เจ็ดตัวทับดับอยู่ครับผม กับจะเกิดอยู่สามตัวนี้ครับผม 125 ครับ สองตัวบน 12 15 25 เน้นไปที่ 15 ครับผม เน้น 15 หลักร้อยเพิ่นมีอยู่สี่ตัว แต่ว่าติดดับหมดครับพี่น้องเนาะ สี่ตัว 3 4 8 ครับผม ติดดับ ตัวที่เหลือห้าตัวเดียวครับผม 3 4 8 5 เหลือห้าตัวเดียวครับ จับคู่ได้ 515 551 512 และ 525 ครับ เน้นไปที่ 515 และ 551 ครับผม เลขอาจจะมาหาบหรือว่าเบิ้ลหน้าเด้อครับพี่น้องครับผม นี่คือตามสูตรของพ่อครับ อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะครับผม สูตรนี้ก็ลงล็อกนี่ก็คือตรงกับ 36 งวดว่างหันนะครับผม 3663 ครับ ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยได้เงินไปนำกันครับ 16 กุมภาพันธ์ 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ